ต่อนนี้ไปพึงพากันตั้งใจ สำรวมใจของตนให้ดี อย่าไปนั่งโงกนั่งง่วงอยู่ ปลุกกายปลุกใจของตนให้มันตื่น ให้มันตื่นอยู่เสมอ ตื่นตัวความแก่ ความเจ็บความตาย อันนี้มันเราหลีกไม่พ้นนะ แต่บุคคลใดไม่ตื่นตัว ผู้นั้นก็จะได้ประสบความทุกข์ในภายหลัง เพราะความ ไม่ได้พิจารณาให้รู้แจ้ง ตามเป็นจริง เวลาความแก่ความเจ็บมาถึงเข้า ก็ สะดุ้งหวาดกลัว เขาไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ แถมถ้ารู้ว่าความตายจะมาถึงยิ่ง กลัวใหญ่ อันอย่างนี้แหละที่พระพุทธเจ้า ทรงสอนให้พุทธบริษัท พิจารณาทุกวันทุกวันเป็นอารมณ์ เพื่อมันชินต่อความจริงเหล่านี้ เมื่อเราพิจารณา เข้าไปในร่างกายนี้จริงๆเข้าไป พอเห็นแจ้งประจักษ์แล้วจิตมันก็ เบื่อหน่าย ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ปรารถนาที่จะยึดถือเอามัน เอาเป็นตัวเป็นตนของตน ก็ปล่อยวาง ปล่อยวางไว้ตามสภาพ จิตใจสงบลงเป็นสมถะ นี่ได้ชื่อว่า เป็นกรรมฐานอันหนึ่ง ที่เราจะต้องเจริญ ให้เกิดให้มีขึ้นในตน เพราะความจริงเหล่านี้ใครๆก็ย่อม หลีกไม่พ้น แต่เมื่อไม่พิจารณาบ่อยๆ มันทำให้ใจมันยึดถือ ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา เมื่อมันยึดถือแล้วมันก็อะไร เวลามันจะพัดพรากจากไปก็เศร้าโศกเสียใจ หรือสะดุ้งหวาดกลัว พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า สัตว์โลกทั้งหลายนี่ ย่อมสะดุ้งกลัวต่อภัยคือความตาย สะดุ้งกลัวต่ออาญาคือความตาย มันเป็นความจริง ผู้ที่ไม่สะดุ้งจริงจังแล้วก็ได้แก่ พระอรหันต์ เท่านั้นแหละที่ท่านไม่สะดุ้ง ต่อความตาย เพราะท่านเห็นแจ้งแล้วว่า ขันธ์ห้านี้ไม่ใช่ของตนไม่ใช่ของเราของเขา ท่านเห็นด้วยปัญญาอันเยี่ยม เพราะฉะนั้นท่านถึงไม่ สะดุ้งหวาดกลัวต่ออาญาคือความตาย เพราะท่านเห็นว่า ไม่มีคนตาย ไม่มีสัตว์ตาย เป็นแต่ธาตุสี่ขันธ์ห้ามันแตกดับไปเท่านั้นเอง นี่มันก็เป็นความจริง ถ้าบุคคลมีใจสงบตั้งมั่น อยู่ภายในแล้ว เพ่งพิจารณาดูแล้วมันก็รู้ มันก็เห็นชัดเลยว่า ร่างกายนี่ไม่ใช่ของเราจริงจัง ประกอบขึ้นด้วยธาตุสี่ดินน้ำไฟลม มีบุญบาปเป็นเครื่องตกแต่ง แล้วทำไม มันจะมาตกแต่งให้ เกิดขึ้นมา ที่มันมาตกแต่งให้เกิดขึ้นมาก็เพราะ ดวงจิตตรงนี้แหละมันไปยึดเอาไว้ ยึดเอากรรมดีกรรมชั่วไว้ ในชาติก่อนนู่น มันยอมไม่ยอมปล่อยวางขันธ์ห้านี้ เมื่อไม่ปล่อยวางขันธ์ห้านี้ มันก็ยึดเอาใช้ขันธ์ห้านี้ทำดีบ้างทำชั่วบ้าง เมื่อทำแล้วก็มายึดถือเอาไว้ในใจอย่างนี้นะ มา พ้นจากภพจากชาตินั้นอ้าว กรรมนี้มันก็นำมาเกิดอีก เพราะว่าชอบใจกับขันธ์ห้าอยู่นี้ กรรมนั้นมันก็มาแต่งให้อาศัยขันธ์ห้าขึ้นมาอีกอย่างนี้แหละ สาเหตุที่มันจะเกิดมานั่นนะ ทั้งที่ร่างกายนี้เป็นของไม่เที่ยงอยู่ตามธรรมดาแล้ว แต่มันก็ยังมาเกิดมาอาศัยอยู่ ก็เพราะเหตุว่า มันไม่รู้แจ้งตามเป็นจริงนั่นแหละพูดง่ายๆไม่มีความภาคเพียรไม่ยาม ที่จะเพ่งพินิจพิจารณา ขันธ์ห้านี้ให้ เห็นตามสภาพความเป็นจริง มัวแต่เพลิดเพลินในกามคุณ เห็นว่า รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส ทั้งหลายนั้นเป็นสิ่งอำนวยความสุขให้แก่ตน เมื่อตนได้สิ่งที่ตนต้องการและตนจะมีความสุขมาก จิตนี่มันเข้าใจไปอย่างนั้น เพราะฉะนั้นมันจึงดิ้นแสวงหาแต่กามคุณ เมื่อเวลาความแก่ความเจ็บ ความตายมาถึงเข้าแล้ว ไอ้รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสที่น่าพอใจรักใคร่ต่างๆเหล่านั้นมันไม่ได้มาช่วยเลย ไม่ได้มาบรรเทาทุกข์ทางใจเลย มีแต่ทำให้เป็นทุกข์ซ้ำเข้าไปอีก เพราะอะไร นั่นแหละพิจารณาให้ดี สิ่งที่จะบรรเทาทุกข์ทางใจ ก็ได้แก่ปัญญาความรู้แจ้งเห็นจริง ตามเป็นจริงในขันธ์ห้านี้ ก็เห็นว่าขันธ์ห้านี้ไม่ใช่ของเรา ไม่สมควรจะมาห่วงใยอะไร ควรปล่อยควรวางไว้ตามสภาพ นี่แหละปัญญามันเห็นแจ้งอย่างนี้แล้ว จึงสอนจิตนี้ให้ปล่อยให้วาง ขันธ์ห้านี้ไว้ตามสภาพ มันเป็นอย่างไรก็ดูมันอยู่อย่างนั้นแหละ มันแปรปรวนไปก็ดูมันเรื่อยไป มันบังคับไม่ได้ก็รู้ก็ดูมัน อย่างนี้แหละ เรียกว่าปัญญานะ เมื่ออบรมให้เกิดขึ้นแล้ว มันย่อมสอนใจให้รู้ความจริง ของทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น รู้แล้วก็ไม่ยึดไม่ถือเอาไว้ ก็ปล่อยวางตามสภาพของมัน ก็เพียงแต่บำรุงมันไปตามธรรมดา เท่านั้นเอง ถ้าว่าผู้ที่ อยู่ในธรรมขั้น ต่ำ ก็เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็ไม่ใช้ขันธ์ห้านี้ ทำบาป ไม่ใช้มันให้ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม กล่าวมุสาวาทดื่มสุราเมรัย กัญชายาฝิ่นเฮโรอีน จึงชื่อว่าผู้รู้แจ้งในขันธ์ห้า เช่นพระโสดาบัน ท่านรู้แจ้งในขันธ์ห้าด้วยปัญญาอันชอบ ว่าขันธ์ห้านี้ไม่ใช่ของเราของเขาอะไร ไม่สมควรจะมายึดถือว่าเป็น เราเป็นเขา อันนี้คุณธรรมของพระโสดาบัน เมื่อมันเกิดขึ้นในใจของท่าน เมื่อใดแล้วมันก็ไม่ดับมันก็ปรากฏอยู่อย่างนั้นแหละความรู้ความเห็นอันเนี้ย ท่านก็ดำรงชีพอยู่เหมือนอย่างคนธรรมดาทั่วๆไปแหละ แต่ถ้าไม่ทำบาป สิ่งใดที่เป็นบาปเป็นโทษ เมื่อศึกษาให้รู้ให้เข้าใจแล้วก็เว้นไปหมดเลย ไม่ทำมัน จุดมุ่งหมายที่ พระพุทธเจ้าทรงแนะนำสั่งสอน ให้พุทธบริษัท ปฏิบัติทางใจ ฝึกใจของตนอย่าให้หลง ก็เพราะเหตุดังกล่าวมานั่นแหละ ถ้าไปหลงแล้วมันเป็นทุกข์หลาย เหมือนอย่างบุคคลหลงทางในป่านี่ วกไปเวียนมาหาของเก่าเรื่อย ไปที่ไหนก็วกไปเวียนมามาหาของเก่า จึงได้เกิดความทุกข์ใจหลาย เพราะว่า เดินไปแล้วมันไม่ถึง ทางที่ ถูกต้อง วนไปเวียนมาอยู่ของเก่า ผู้หลงทางก็เป็นทุกข์เดือดร้อน หลงทางภายนอกนะ ผู้หลงทางภายใน ทางหลุดทางพ้นไปจากขันธ์ห้านี่ ก็เช่นเดียวกันนั่นแหละยิ่งเป็นทุกข์หลายกว่านั้นอีก เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ ในสติปัฏฐานนั่นนะสูตรหนึ่ง เอกายโนอยังมะโกสัตตานังวิสุทธิยาเป็นต้น ผู้ใดมาพิจารณากายนี่นะ ให้เห็นเป็นสักแต่ว่ากาย ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขา อะไรเลย ผู้นั้นเห็นแจ้งด้วยปัญญาแล้ว ย่อมบรรเทาเสียได้ซึ่งความโศกเศร้าเสียใจ ที่ไร้ลำพันธ์ต่างๆ ความโศกเศร้าเสียใจย่อมดับไป จากจิตใจของผู้นั้น ความทุกข์โทมนัสคับแค้นใจก็ดับไป อ้าวก็ดับไปจริงแหละ เพราะว่าจิตนี่มันเห็นแจ้งแล้ว มันปรงมันวางไว้ตามสภาพแล้วก็ไม่เสียใจไม่ดีใจ กับความวิบัติแปรปรวนของร่างกายนั้น อันนี้แหละจึงได้ชื่อว่า เป็นผู้ มีปัญญา รู้จักหาทางออกจากทุกข์ ให้พบ เราจะไปเดินด้วยเท้านี่ก็ ไปจนตลอดชีวิตก็ไม่มีทางพ้นทุกข์ได้ จะเหาะเหินเดินอากาศไป ทั่วพิภพนี้ก็พ้นทุกข์ไปไม่ได้ เหาะไปไหนทุกข์มันก็ติดตามไปอยู่นั่นแหละ ในเมื่อยังได้อาศัยขันธ์ห้านี้อยู่ตราบใดแล้ว ทุกข์มันก็ย่อมมีอยู่ตามนั้น เจริญวิปัสสนาก็มารู้แจ้งอย่างนี้แหละ เพ่งพิจารณามันรู้แจ้งเห็นแจ้งอย่างนี้ แล้ว มันก็จะไม่เศร้าโศกเสียใจอย่างที่ว่ามานั่นแหละ นั่นแหละเป็นอานิสงส์แห่งการพิจารณาร่างกายสังขาร นามรูปเป็นอารมณ์จนเห็นแจ้งประจักษ์ ย่อมได้รับอานิสงส์ เมื่อเวลาร่างกายนี้มันวิบัติลงมันจะแตกจะดับ จิตนี้ก็ไม่เศร้าโศกเสียใจพิไรรำพัน ไม่สะดุ้งหวาดกลัวต่อความตาย เพราะมันเห็นแจ้งแล้วว่าไม่มีคนตายไม่มีเราตาย เราไม่มีอยู่ในขันธ์ห้า ขันธ์ห้าไม่ได้มีอยู่ในเรา เราไม่ได้เป็นขันธ์ห้า ขันธ์ห้าไม่ได้เป็นเรา ท่านรู้แจ้งอย่างนี้ คำว่าเราก็โดยสมมุติ เอาดวงจิตนี่แหละ แต่พูดถึงความจริงแล้วไม่ใช่เราไม่ใช่เขาอะไรหรอกสมมุติว่าเอาเฉยๆ พอให้รู้เรื่องกัน ถ้าจะว่าให้ตรงๆก็ ขันธ์ห้าไม่ได้มีอยู่ในจิต จิตไม่ได้มีอยู่ในขันธ์ห้า ขันธ์ห้าไม่เป็นจิตจิตไม่ได้เป็นขันธ์ห้า เอาว่าตรงๆก็อย่างนี้แหละ เราต้องกำหนดรู้อย่างนี้ มันจึงไม่หลง เวลาที่ร่างกายมัน จวนจะแตกจะดับมันก็ มีสติสัมปชัญญะ ประคองจิตไว้อย่างเต็มที่ มีปัญญาสอนจิตให้รู้เท่า อย่างนั้นเสมอไป นั่นเนี่ย แต่สำหรับท่านผู้รู้แล้ว ท่านไม่มีอะไร มีแต่ท่านกำหนดจิต รู้แจ้งอยู่ในขันธ์ห้านั้นแล้ว ไม่หวั่นไหวต่อมันเท่านั้นเอง แล้วเมื่อได้เวลาแล้วท่านก็ เข้า สู่นิโรธ นิพพาน พระอรหันต์ ตายไม่เหมือนคนธรรมดาตาย คนธรรมดาตายนี่ ลองสังเกตดูฟังดูลมหายใจวาระสุดท้าย เวลาจะตายจริงดังคอกเท่านั้นแหละ ได้ยินในหูดังคอกแล้วก็เงียบไปเลยแล้ววันนี้ลมหายใจก็หมด แต่พระอรหันต์นี่ ลมหายใจไม่ปรากฏดังคอกอย่างนั้นไม่มี มีแต่ลมหายใจหมดไปธรรมดาธรรมดา ไม่ดังครอกดังแคกอะไรเลย นี่มันต่างกันอย่างนี้คนธรรมดาสามัญ ตายกับพระอรหันต์เข้าสู่นิพพาน มันต่างกันอย่างนี้ในวาระสุดท้ายจริงๆนะ ดังนั้นเราต้องให้เข้าใจไว้ ความตายเนี่ยมันมีอำนาจ เหนือชีวิตจิตใจของคนและสัตว์ทั้งหลาย ที่ท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายอยู่ในโลกสันนิบาตอันนี้ มันหลีกไม่พ้นเลย มีแต่หลีกพ้นได้แต่พระนิพพานแห่งเดียว เท่านั้น ท่านผู้ใดบรรลุซึ่งพระนิพพานได้แล้ว ท่านผู้นั้นก็ ไม่วนเวียนเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไป นี่เป็นกฎธรรมดาอย่างนี้ ผู้ที่ยังปลงขันธ์ห้าวางขันธ์ห้าไม่ลง ก็ได้ชื่อว่า ปล่อยวางกิเลสไม่ลงเหมือนกัน เพราะว่ากิเลสก็อาศัย จิต อาศัยขันธ์ห้านี้เอง ถ้าจิตปล่อยวางขันธ์ห้านี้ลงตามสภาพแล้ว กิเลสจะไปซ่อนอยู่ในขันธ์ห้านั้นก็ไม่ได้ จะไปซ่อนอยู่ในจิตนี้ก็ไม่ได้ เพราะว่าปล่อยวางทิ้งเสียแล้ว ด้วยอำนาจแห่งอริยมรรค อันนี้ได้ชื่อว่าเป็นสันทิฏฐิโก ผู้ปฏิบัติย่อมรู้เองเห็นเอง จะให้คนอื่นรู้ให้ไม่ได้เลย ใครทำคนนั้นก็รู้ รู้ว่าจิตของตนมันอยู่ในระดับไหน อยู่ในโลกียธรรมหรือว่าโลกุตระธรรม อันนี้เป็นหน้าที่ของใครของเราจะรู้ตัวเองเอาเอง แต่เมื่อรู้ตัวว่าอยู่ใน ธรรมอันเป็นโลกี อย่างนี้แล้วก็รีบเร่งทำความเพียรเข้า เพราะจิตถ้ามันยังอยู่ใน ธรรมมันเป็นโลกีแล้วมันพ้นทุกข์ไปไม่ได้ มันต้อง วกเวียนเกิดแก่เจ็บตายอยู่นี่แหละ ไม่จบไม่สิ้นลงเลย ส่วนท่านผู้ได้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษ แต่พระโสดาบันขึ้นไป ท่านก็มีหวังที่จะได้บรรลุถึงซึ่งพระนิพพาน ไม่นานนัก ท่านรู้ได้ ดังนั้นนะ พระอริยบุคคลทั้งหลาย ท่านจึงไม่เกียจคร้านการทำความเพียร เพื่อ ให้ได้บรรลุคุณธรรมขั้นสูงขึ้นไป โดยลำดับ อันปุถุชนคนธรรมดาสามัญนี่ มันมองไม่เห็นทางมืดตื้อ ไม่ทราบจะออกจากทุกทางไหน บางคนก็รู้อยู่แต่ว่า คาความเกียจคร้าน คากิเลสตัณหา มันบังคับเอา ไม่ให้ทำความเพียร นั่นแหละให้แต่เห็นแต่แก่หลับแก่นอน นอนเท่าไรก็ไม่รู้จักอิ่ม ก็ติดรสชาติแห่งความนอน เดี๋ยวก็นอนเรื่อยไปอย่างนั้นแหละ อันนั้นได้ชื่อว่า เป็นผู้ทำชีวิตให้เป็นหมัน ไม่ได้ฝึกไม่ได้ฟอกฝนตัวเอง ให้ตื่นตัวต่อภัย คือความแก่และความตาย เมื่อไม่เห็นแจ้งในความเจ็บ ความแก่ความเจ็บความตายอย่างนี้ มันก็ต้องยึดถือมันยึดถือแล้ว มันก็เป็นตัวกรรม นำมาให้เกิดเป็นขันธ์ห้าขึ้นมาอีก ก็อยู่อย่างนี้แหละ แต่บุคคลผู้รู้ บุคคลผู้ไม่รู้ทาง ให้บรรลุถึงซึ่งพระนิพพาน มันก็ยินดีที่จะเที่ยวมาเกิดแก่เจ็บตายอยู่เนี้ยอีก เพราะไม่รู้ทางอื่นนี้ มองเห็นแต่ทางเดียวเท่านี้ อย่างนี้แหละ นี่มูลเหตุที่จะให้คนเรา ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารอันนี้นะ เมื่อสรุปใจความลงแล้วก็หมายความว่า อาศัยความไม่รู้นั่นเองเนี่ยเป็นมูลเหตุ เป็นปัจจัยอันสำคัญ ความไม่รู้ถ้าอย่างเดียวแล้วมันยึดไปหมดเลยจิตเนี่ย เห็นสิ่งใดชอบใจก็ยึดสิ่งนั้นเพราะไม่รู้ว่ามันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ มีแต่มันยึดถือเรื่อยไปอย่างนั้นนะ ตอนเช่นนั้นนะ จึงสมควรที่จะ ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พิจารณาให้มันรู้แจ้งตามเป็นจริง ให้ได้ ไม่ใช่ว่าไม่หลงนะแบบนั้นนะ เดี๋ยวว่ายังหลงอยู่ เมื่อมันยึดถือธาตุสี่ขันธ์ห้านี่ว่าเป็นตัวเป็นตนแล้วมันก็สร้างกิเลส1,500ตัณหา108ให้เกิดขึ้นในจิตใจ นั่นต้องเข้าใจอย่างนี้ อันมันจะ สร้างความโลภโกรธหลง มานะทิฏฐิอิจฉาพยาบาทอะไรต่ออะไรหมดนี้ ขึ้นในใจก็เพราะมัน สำคัญว่าขันธ์ห้านี่เป็นตัวเป็นตนนั่นเองนะ เนี่ยเราจะรู้ได้ เวลาใครเขามายกโทษติเตียนเข้าไป เขามาด่าว่า ไอ้นามสกุลนี้นะมันไม่ดีแต่ไหนแต่ไรมาอย่างนี้นะ พอได้ยินเข้านั้นไม่พอใจแล้ว เสียใจแล้ว หาว่าเขาด่ากระทบกระทั่งตน ถึงโคตรถึงวง นั่นแหละลักษณะของจิตที่มันยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้านะ มันก็เป็นอย่างนั้นนะ เพราะมันหวงแหนไว้ ไม่ยอมให้ใครเขา ว่า เขายกโทษติเตียนเลย มันก็เป็นเหตุให้ ก่อการทะเลาะวิวาทกันขึ้น ผูกกรรมผูกเวรต่อกันและกันไป ไม่มีสิ้นสุดถ้าไม่ อโหสิกรรมให้แก่กันและกันก่อน เพราะเหตุนั้นในพุทธศาสนาเนี่ย เมื่อได้มาอยู่ร่วมกันแล้ว ในเวลาโอกาสอันอำนวยให้ ต่างฝ่ายต่างก็ขอโทษต่อกันและกัน ต่างฝ่ายก็อโหสิกรรมให้แก่กันและกันไป ไม่ถือสาหาความกัน แม้จะกระทบกระทั่งกันมาแต่ก่อนก็อโหสิให้กันไป อย่างนี้แล้วกรรมนั้นมันก็ระงับลง มันจะไม่ติดตามสนองต่อไปอีก แล้วผู้นั้น ก็ได้ชื่อว่าลดทิฏฐิมานะลง มากพอได้ ผู้ที่ยอมขอโทษผู้อื่น ในเมื่อตนล่วงเกินผู้อื่นไปแล้ว และผู้ที่ถูกล่วงเกินนั้นก็ไม่ถือตัว เพื่อนขอขมามาเราก็อโหสิกรรมให้ไป นั่นเป็นการแสดงถึงความเป็นผู้ไม่ถือมั่นในขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตน ก็จึงไม่สร้างกิเลส1,500ตัณหา108ให้เกิดขึ้นในใจ เป็นอย่างนี้แหละให้พากันเข้าใจ อันที่คนเราจะเที่ยวทุกข์เป็นทุกข์อยู่ในวัฏสงสารนี่นะ สรุปความลงแล้วว่า มันก็มี อาศัยจิตดวงเดียวเท่านี้แหละ เมื่อจิตนี้ไม่ได้รับการฝึกฝนอบรม ปัญญาไม่เกิดขึ้นแล้ว จิตนี้มันก็เที่ยวไปเกาะไปคล้องกับอะไรต่ออะไรอยู่ในโลกอันนี้นะ นั่นแหละมันจึงเป็นกรรมมาภพ เป็นกรรมที่นำให้เกิดในภพในชาติต่อไป มันเป็นอย่างนี้ ให้พากันหวนระลึกทบทวน ดูเบื้องหลัง แห่งความเป็นมาของตน ถึงจะระลึกชาติหนหลังไม่ได้ก็ตาม แต่เมื่อเราอนุมานคืนหลังไป ชีวิตของเราแต่ละคนนี่นะ เคยเที่ยวเกิดเที่ยวตาย มา เคยตกเป็นทาสแห่ง ราคะตัณหาความรักความใคร่ ความเกลียดชัง ต่างๆมาแล้วอย่างโชคโชนนะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้สัมผัส กับกามคุณนี้มาเลยไม่ใช่ มันเป็นพื้นมาแล้วแต่ไหนแต่ไรมา ให้ทบทวนดู แต่จนมาถึงปัจจุบันนี้ มันก็ยังพ้นทุกข์ไปไม่ได้ บางคนยิ่งยากจนขนแค้น หากินไม่พอปากพอท้อง หาเลี้ยงครอบครัวก็ไม่ไหวอย่างนี้นะ มันก็เป็นเรื่องที่ บุคคลผู้มัวเมาประมาทมาแต่ชาติก่อนไม่ได้ทำความดีอะไรไว้ นั่น ผู้ใดทำความดีไว้ก็ยังชั่วน้อย เกิดมาชาตินี้ก็เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยลาภยศสรรเสริญและความสุข แต่ว่าลาภยศเป็นต้นเหล่านั้นก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน ในเมื่อขันธ์ห้านี้มันไม่ยั่งยืนแล้ว อันสิ่งอื่นมันก็ไม่ยั่งยืนเหมือนกัน นั่นต้องภาวนาพิจารณามันเห็น ตามสภาพความเป็นจริง อย่างนี้แล้ว ผู้นั้นก็จะเป็นผู้ ใกล้ต่อหนทางหลุดพ้น จากกิเลสและกองทุกข์ทั้งหลาย ดังแสดงมา